สวัสดีนะคุณผู้ชมนะผมคุณป๊อปและช่องไร่แตงทองมิวสิกนะครับวันนี้พาคุณผู้ชมมากันที่วัดทับกระดานนะฮะอยู่ที่ตำบลบ่อสุพรรณอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะเดือนมิถุนายนของทุกๆปีนะครับก็จะมีงานลำลึกนะฮะราชินีเพลงลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์หรือว่าพี่ผึ้งนั่นเองนะฮะและที่สำคัญนะครับปีนี้นะฮะเป็นปีที่ครบรอบสามสิบปีของการจากไปของราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ก็คือพี่ผึ้งเนี่ยนะฮะเสียชีวิตตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับปีนี้ก็เป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะก็สามสิบปีพอดีสองปีที่ผ่านมาไม่ได้จัดนะครับเพราะว่าเป็นสถานการณ์โควิดนะฮะทางวัดก็เลยงดในเรื่องของการจัดงานลำลึกถึงราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับเพราะฉะนั้นปีนี้จึงบอกได้เลยว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากๆนะฮะระหว่างวันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบแปด นี้นะฮะท่านจะได้พบกับศิลปินที่แบบว่า ทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับผมเชื่อว่ามากกว่าร้อยชีวิตนะของศิลปินนักร้องนักแสดงนะที่จะมาร่วมงานลำลึกนะถึงราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์เพราะฉะนั้นวันนี้ผมคุณป๊อปและช่องไร่แตงทองมิวสิกนะฮะจะพาคุณผู้ชมดูบรรยากาศรอบๆภายในวัดทับกระดานนะเป็นว่าเดี๋ยวตามผมไปดูรอบๆวัดทับกระดานแล้วก็จะไปดูหุ่นขี้ผึ้งบริเวณจุดตรงเป็นสระน้ำนะฮะหรือว่าจะเป็นในศาลาการเปรียญเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูให้ทั่วเลยนะครับก่อนจะชมคลิปนี้ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้ผมคุณป๊อปและช่องไร่แตงทองมิวสิกนี้ด้วยนะฮะช่วยกด subscribe นะกดติดตามช่องถ้าดูแล้วถูกใจนะฮะกดแชร์ไปเยอะๆเลยนะครับขอคลิปนี้ให้เป็นล้านล้านวิวเลยแล้วกันนะคุณผู้ชมตรงที่ผมอยู่ตรงจุดนี้นะครับก็คือจะเป็นบริเวณ ศาลาท่าน้ำนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่ เอฟ ซี หรือว่าแฟนคลับของพี่ผึ้งของพี่ผึ้งนะฮะพุ่มพวงดวงจันทร์ชอบมาถ่ายรูปนะฮะก็จะเป็นตรง ตรงนี้นะครับเราจะเห็นผ้าสีสวยงามจริงนะครับ นี่ข้างหลังผมก็จะเป็นรูปสวยๆของ พี่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์เต็มไปหมดเลยนะฮะเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ สวยทุกรูปนะคุณผู้ชม ตรงนี้ก็อากาศเย็นมากเลยนะผมมาช่วงเย็นๆนะอากาศเย็นสบายดีจริงๆนะครับคุณผู้ชม ผ้าสีเต็มไปหมดเลยคุณผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นต้นอะไรอะต้นไทรหรือไม่ก็ต้นไทรนะต้นไทรอุ้ยต้นไทรใหญ่มากนะครับ อ๋อเจ้าแม่ไทรทองนะครับ สาธุสาธุเจ้าแม่ไทรทองขอให้ลูก ขอให้มีคุณผู้ชมนะฮะ ชมคลิปนี้เป็นล้านล้านวิวแล้วก็ใครเห็นคลิปนี้ก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านนะครับ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมลงไปดูบริเวณ ศาลา สระน้ำนะฮะกลางน้ำนะฮะลงมาเราก็จะพบกับ รูปของพี่ผึ้งนะฮะรูปใหญ่มากนะครับ สวยงามทุกภาพจริงๆนะฮะ โอ้โหนะฮะ สังเกตว่ารูปของพี่ผึ้งนี้ไม่เก่านะครับ เออทำไมไม่เก่าอ่ะก็แสดงว่ามีคนเอารูปใหม่ๆมาให้พี่ผึ้งอยู่ตลอดเวลานะครับ ผมมาตอนเย็นๆก็อากาศดีมากนะฮะ โอ้สวยงามจริงๆนะครับ คุณผู้ชม ถ้ามีโอกาสมาต้องมาเที่ยวนะครับที่วัดทับกระดานนะครับ มาเที่ยวหาพี่ผึ้งนะครับ พี่ผึ้งก็เหมือนเพื่อนนะครับเหมือนเพื่อนเหมือนพี่นะครับเหมือนแม่ กับศิลปินนักร้องรุ่นใหม่ๆทุกๆทุกๆท่านทุกๆคนนะครับ ก็แปลกนะครับเวลาเห็นหน้าพี่ผึ้งแล้วเรารู้สึก สบายใจจริงๆนะครับ วันนี้ก็ต้องขอพรพี่ผึ้งด้วยแล้วกันนะขอให้เพลงที่คุณป๊อป แต่งแล้วร้องเนี่ยขอให้ดังๆเหมือนกันนะครับ เนี่ยฮะศาลา อยู่ข้างหลังผมนี่แหละเดี๋ยวเดี๋ยวพาคุณผู้ชมเข้าไปดูใกล้ๆกันนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ แน่นอนนะก็จะมีหุ่น ของพี่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับ แต่สิ่งที่ผมประทับใจมากคือรูปสวยๆของพี่ผึ้งเนี่ยไม่มีคำว่ารูปเก่านะครับ รูปนี้ยังใหม่สดใสตลอดเวลานะครับ นะฮะ ขออนุญาตแม่ผึ้งนะฮะในการถ่ายทำคลิปนี้นะครับ โห สวยงามจริงนะครับคุณผู้ชม นะฮะแล้วก็ดอกกุหลาบสีแดงเยอะมากนะครับคุณผู้ชม ก็น่าจะเป็นสีที่พี่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์รักนะครับ ผู้คนก็จะเอาเอาดอกกุหลาบนะฮะสีแดงนะฮะ มาไหว้พี่ผึ้งนะฮะมาบูชา เต็มไปหมดเลยนะคุณผู้ชม รูปสวยๆเยอะมากนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็น หน้าปกหรือเปล่าโลกของผึ้งนะฮะ ก็จะมีตัวหนังสือเขียนไว้นะครับ พี่สาวแสนสวยนะฮะ คือเราสัมผัสได้ถึงความเป็นพี่เป็นน้องเป็น แม่ที่รักของ ของ เอฟ ซี ของแฟนคลับทุกๆคนเลยจริงๆนะครับสำหรับ พี่ผึ้งนะฮะผมเข้ามาบรรยากาศผมรู้สึกแบบเหมือนพี่ผึ้งเป็น พี่สาวคนหนึ่งเลยนะฮะรู้สึกอบอุ่นยังไงก็ไม่บอกไม่ถูกนะครับคุณผู้ชม ดูรอยยิ้ม <laughs> ถ้าเราจำภาพของบรรยากาศในการแสดงคอนเสิร์ตของพี่ผึ้งเนี่ยเราจะเห็นแบบ พี่ผึ้งทั้งเต้นทั้งร้องด้วยความสนุกสนานนะฮะเพื่อตั้งใจมอบความสุข ให้กับแฟนคลับจริงๆนะครับ อันนี้ก็คือศาลาที่ ไว้พิพิธภัณฑ์ หุ่นขี้ผึ้งของพี่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์นะฮะ ก็คุณผู้ชมก็สามารถมา ไหว้หรือว่ามาลำลึกนึกถึงพี่ผึ้งได้เป็นประจำในทุกๆวันนะครับ ที่วัดทับกระดานนะมาที่ศาลาแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมเข้าไปดูด้านในนะครับ คุณผู้ชมครับวันนี้ว่าโชคดีมากๆเลยเรามาเจอพี่ผู้หญิงคนหนึ่งเดี๋ยวเราแนะนำกันตรงนี้เลยแล้วกันนะครับพี่ผู้หญิงชื่ออะไรครับขออนุญาตพี่
ชื่อวาลีค่ะ
พี่วารีใช่ไหมครับพี่วารีอยู่จังหวัดไหนครับเนี่ย
จ้า อยู่กรุงเทพค่ะ
เขาอยู่กรุงเทพเลยเหรอ
ค่ะ
พี่วารีเป็นแฟนคลับของพี่ผึ้ง
ตั้งแต่พี่ผึ้งและร้องเพลงแล้วค่ะแล้วก็ตอนเจ็บตั้ง
โอ้ตั้งแต่ตั้งแต่พี่ผึ้ง
ตั้งแต่พี่ผึ้งเต้น
มีชีวิตอยู่
มีชีวิตอยู่ตลอดเลยชอบท่าเต้นท่าร้อง
อ๋อ ครับครับ
อ่า
เอออยากถามพี่วารีแบบได้ไปดูคอนเสิร์ตพี่ผึ้งไหม
เคยค่ะ
เหรอฮะ
อ่าเคยที่เขาไปเล่นที่โรงหนังนะคะ
อ่ะ
แล้วก็ที่เขาเล่นที่ที่อะไรที่แบบที่เวทีเก็บ
เก็บวิกปิดวิก
เก็บอีกเอ่อดูประมาณสามสี่ครั้ง
ไปดูประมาณสามสี่ครั้งที่ไหนบ้างพี่
อ่าแต่ ที่ลาดปลาเค้านะลาดปลาเค้าที่โรงหนังที่พี่เสียพี่เพิ่งเสียที่ว่ามันเผาหรืออะไรปีสามห้าน่ะ
ลาดปลาเค้า ครับปีสามห้าครับ
จ้าก็ทำงานอยู่ก็แล้ว
ครับ
ดูในทีวีเพราะว่ามาไม่ได้หลังจากนั้นก็มาถนนเนี่ยเป็นลูกหลังหลงในดงอ้อยมั่ง
ครับ อ๋อ
มาตลอดทุก
ครับครับ
เดือนหนึ่งก็สี่หนพอถูกหวยแล้วก็มาถูกหวยแล้วก็มา
อ๋อ เอาเหรอ
อ่าถูก
มาแล้วมามาขอหวยแล้วพี่
พี่พูดจริงจริงๆ
อ่ะพูดแบบเล่าตรงๆเลยอันนี้เป็นอันนี้คุณผู้ชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะโอเค
เออเราตรงๆเลยว่าเออคน อ่า ก็มาก็คนอื่นเข้ามาแล้วเขาก็บอกว่า ไอ้เราก็ทำงานนะนะเขาก็เห็นเราว่าเออลำบากลำบนอะไรนะสสมัยก่อนค่าแรงวันละยี่สิบหกบาท
ครับ ครับ เป็นสาวโรงงานเหรอพี่
เป็นสาวโรงงานค่ะอืมเขาก็บอกว่าเออเองลงไปดูซิ
โอ้โห ครับ
เองเองก็เหมือนชีวิตพี่ผึ้งพี่ผึ้งก็ทำไร่เองทำนา
ครับ
ก็เลี้ยงน้องด้วย ให้เงินให้พ่อแม่กินด้วยอะนะ
อื ม
ก็เลยมามาแรกๆก็ค่ารถก็คนละสามสิบบาท
ครับ
สิบสองคน
อ๋อ
กลับไปถึงโรงงานก็ทุ่มหนึ่งเอ้ยเจ็ดโมงเช้าก็ทำงาน
ครับ อืมครับ
ก็มาก็มาตรงนี้เลยเพราะเราไม่มีบ้านเราแต่งงานใหม่ๆเราก็ไม่มีบ้านเนาะ
ครับ ครับครับ
ก็ตรงท่าน้ำมาคนเยอะแต่เราอยากมีบ้านสักหลังหนึ่ง
ครับ อ่าครับ
แล้วเราก็ขอพี่ผึ้งไป
ขอพี่ผึ้งว่าเราอยากมีบ้าน
ใช่ เราอยากมีบ้านแต่ไม่
ครับ
ไม่เอาเท่าพี่ผึ้ง
อ่า
อยากมีรถก็ไม่เอาเท่าพี่
ครับ
อ่า
แล้วความมหัศจรรย์อะไรเกิดขึ้นครับพี่
ค่ะ คันแรกเราก็ไปผ่อนนะนะเพราะเราเพราะพี่ไม่ได้มีการศึกษาสูงว่ารถจะเป็นยังไงขอให้มันเป็นรถกระบะ
ครับ ขอให้เป็นรถละโอเค
เออแล้วก็ผ่อน
ครับ
อ่าคันที่สองที่สามมาหนูอยากได้รถเก๋ง
ครับ
เออก็เลยบอกว่าพี่หนูก็ไม่รู้ว่าผ่อนเพลินเป็นยังไงแต่ไม่เอาใหญ่เท่าพี่
อืม
บ้านก็ไม่เอาใหญ่เท่าพี่
ครับ
เออขอให้มีเงินในแล้วเราไม่เคยมีเงินแสนนะเนาะ
ครับครับ
ก็
ก็ขอเหมือนกันแหละฮะ
ก็ขอให้ถูกหวยดักอยากเห็นเงินแสน
เอาแล้วถูกไหมพี่
ก็ถูกไปรวมๆที่แบงก์ก็เลย วันนั้นรู้สึกว่าจะเบิกมาแสนหรือสองแสนน่ะ
โอ้โห
ขอขอเจ้าหน้าที่เขาเบิกว่าหนูไม่เคยเห็นเงินแสน
ครับครับ
แล้วก็อยากได้บ้านแต่ตอนนั้นไม่คิดว่า เราเอาบ้านเล็กๆเพราะเราไม่รู้ตะสีตะสาเนาะ
ครับครับครับ
เออ ก็ไปดูบ้านใหญ่สมัยก่อนเนี้ย มันแค่ล้านห้า
ครับ ครับ
เราก็ตกใจว่าล้านห้าไม่เอาใหญ่มากอยากเอาบ้านเล็กๆแล้วก็
อืม แล้วแล้วเอางี้วนกลับมาเรื่องหวยนิดหนึ่งคุณผู้ชม <laughs> มันมันมันน่าจะเป็นแบบว่าไฮไลท์คนก็ชอบคนไทยชอบ
อ๋อเรื่องหวยเนี่ยเหรอ อ่า เออก็คือ
พี่พี่ทำไงมาเขย่าติ้วมาขอมาฝัน
มาเขย่าที่เขย่าติ้วแล้วบางทีก็เราก็ซื้อตามตามไอ้นี่ไปมั่งเพราะพี่น้องเราเขาไม่ชอบเล่นหวย
ครับ ครับ
เราก็เล่นหวยอย่างมางวดที่แล้วเงี้ย
ครับ
พี่เขาก็หล่นมานะเราก็ไม่รู้ตรงไหนศูนย์หกมันหล่นมาสองตัวศูนย์ศูนย์กับหก
ก็คือได้จากติ้วอะฮะ
ก็ได้จากติ้วก็เลยก็ออกไปอ่ะจะมีตลาด
ครับครับ
ตลาดเลยไปทางเนี้ยนะ
ครับ
เด็กมันก็เราเอาคู่เดียวเขาก็เลยบอกว่า
ลอตเตอรี่
เออเอาไปเถอะไปให้หมด
ครับใบเท่าไหร่ฮะลอตเตอรี่
ที่นี่เขาขายคู่คู่ละสองร้อยเออ
เอาเหรอ <laughs> หาใบละแปดสิบไม่ได้นะพี่นะ
ใบหนึ่งก็เหรอ เออไม่ได้เหรอเออมันได้แต่มันมีศูนย์ศูนย์เราไม่เอาเออ
ไม่ได้ อื
เราเราก็
ม
ซื้ออันนี้ไปก็ ข้างข้างบนเขาไอ้ใต้ดินเราไม่ได้ซื้อ
ครับ ครับ
เราก็คิดว่ามันออกแล้วกะว่าไปสามตัวหน้า
อ๋อ
เออ
แสดงว่าพี่วารีเนี่ยคือแบบรู้สึกว่ามีพี่ผึ้งเป็นเพื่อนนะ
ไม่ใช่เพื่อนนะ
เป็นเพื่อนเป็นพี่
เป็นพี่เป็นที่ให้ เราทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ
ที่เราไม่มี
อื
บางครั้ง
ม
ชีวิตคนเราก็เวลาเจ็บป่วยก็นึกถึงคนนั้นคนนี้บางทีเราก็เงินขาดมือ
ครับ ครับครับครับ
เราก็ไม่พูดกับใคร จะจุดธูป กลางแจ้งแล้วก็จุดในบ้าน
ครับ อ๋อ
ก็จะจุดในบ้าน
ครับ
มักแต่รูปพี่ผึ้งเนี่ยเรามีทุกรูป
มีที่บ้านเหรอฮะ
ใช่เพราะเราช้อบมาก
โอ
ชอบน้ำเสียงชอบอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ แสดงว่าพวกเพลงของพี่ผึ้งอะไรอยู่ที่บ้านพี่เยอะมาก
ชอบมากเวลาเราเหงาเหงาจะเปิดโทรศัพท์
ฟังเพลงในโทรศัพท์
ป้าว่าก่อนนี้จะมีอะไรอะเทปอะไรอะนะ
ครับอ่าเป็นเทปคาสเซ็ต
อ่าเนี่ยก็ก็จะฟังเป็นเทป
แต่สมัยนี้เราก็ฟังในโทรศัพท์ละ
ฟังในโทรศัพท์ก็เลยว่าเออก็ว่าชีวิตหนูกับพี่เนี่ยมันก็ร่างกายก็อ่อนแรงเหมือนกัน
อ๋อ พี่วารีร้องเพลงเป็นไหมฮะเนี่ย
ไม่เป็นไม่เคยเลยอืม
ไม่เป็นเลยเหรอร้องเพลงพี่ผึ้งให้ฟังสักท่อนได้ไหม
ไม่เป็นเลย
ไม่ได้
ไม่ได้เลยไม่เคยฟังเลยพี่ฟังอย่างเดียวไม่เคยร้องอืมไม่เคยร้อง
เออ ครับไม่เคยร้องแต่รักพี่ผึ้งมาก
ใช่รักมาก
พี่วารีอยากให้พี่วารีแบบ ฝากเชิญชวนอะใกล้ๆงานครบรอบของพี่ผึ้งแล้ว
อยากเชิญชวนนะแล้วแต่อะไรแบบพี่ว่าน่ะแล้วแต่ความเชื่อของบุคคลนะแต่พี่มาตรงนี้
ครับ ครับครับ ครับ
พี่ก็มีบ้านสองหลังแล้วเออ
ครับ อื
ว่าบารมีของพี่ผึ้งนะ
ม ครับครับ
เออ
รู้สึกว่ามีความสุขแหละ
แต่พี่น้องเออแต่บางสิ่งที่เราขาดเหลือพี่น้องก็ช่วยเรา
ครับครับ
ช่วยเราออกซื้อไปเป็นเงินสด
อื
เออเราก็ผ่อนกันก็ได้บารมีพี่
มครับ ครับครับก็คือรักตั้งแต่พี่เป็น
ก็
ยังมีชีวิตอยู่จนพี่ผึ้งเสียชีวิต
ยังยังยังไม่ได้แต่งงานเลยรักตั้งแต่ยังไม่ได้แต่งงานเลย
อื ม โอ้โหวันนี้เราเจอเราโชคดีมากๆเลยได้เจอแบบ
เออ
เอฟซี
และ
เรียกว่าแฟนคลับสมัยก่อนเราจะเรียกว่าแฟนคลับเนาะพี่วารีมางานปีทุกปีเลยเหรอ
แล้วก็เวลา ที่สองปีที่แล้วนี่ไม่เคยมา
อ่าสองปีนะคือไม่ได้จัดโควิด
เออไม่รู้เราก็ไม่ได้ถามอะนะเออ
อ๋อคือเขาหยุดจัดไปสองปีนะ
เออเนี่ยแล้วก็ปีนี้ก็จะตั้งใจมา
ครับ อืม
ก็
นี่งานเขายังไม่เริ่มเลยพี่มาแล้วเนี่ย
มี มีมีมีอ๋อหนูต้องมาก่อนทุกทุกอย่างเวลาหนูได้อะไรได้เงินอะไรเงี้ยหนูจะมาหาพี่แล้วว่า
อ๋อ ครับ ครับ
มามาเล่าให้พี่ฟังอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อได้ได้ได้
อ่ามาเล่าให้พี่ฟังแล้วว่ามีอยู่ปีไหนไม่รู้บอกว่าถ้าได้เงินเท่านี้จะมาดูลิเก
ครับ จะมาดูลิเก
หนึ่งคืนเราก็นั่งโรงลิเกหนึ่งคืนเหมือนกัน
<laughs> โอ
เออ้เวลาของงานเลิกเราก็กลับ
ย โอ้น่าชื่นใจน่าชื่นใจครับ
เออเขาถามว่า แต่เรามาตรงนี้เราก็ไม่ได้รู้จักใครคือว่าเรามีหน้าที่ต้องมาหาพี่เท่านั้น
ครับ ครับครับ อ๋อครับ
เรามีอะไรก็มาเล่าให้พี่ฟัง
ครับครับอืม
อ่า แล้วก็เวลาที่บ้านมีงาน
ครับ
บูชาครูเงี้ยจะหาลิเกมาเล่น
ครับ ครับ
จะต้องบอกตะโผว่าก่อนจะเริ่มอะไรก็แล้วแต่
ครับ
ต้องร้องเพลงพี่ผึ้งก่อนนะ
อ๋อครับครับครับ
เออ ถ้างานคณะไหนรั้นก็คือไล่ออก
ครับ ไม่ได้ต้องร้องเพลงพี่ผึ้งก่อน
ต้องร้องเพลงพี่ผึ้งก่อนจะเป็นเพลงอะไร
คิดว่าเพลงไหนที่เรารู้สึกชอบหรือว่าชอบทุกเพลงปกติอยู่แล้ว
อะไรหัวใจถวายวัดนี่มันคือตรงในชีวิตเราอะ
หัวใจถวายวัดเนี่ยนะ
ว่า อ่าที่ว่าอุ้มหนูเคยอุ้มพระไปก่อนที่ยังไม่เคยได้แต่งงานนะนะพอย้ายห้องทีนึงเราก็อุ้มพระไปอย่างเงี้ย
ครับ ครับ อื
เออแล้วก็ชอบกระแสเข้ามาสิอะไรอย่างเงี้ย
ม เพลงเร็วก็จะเป็นกระแสเข้ามาสิ
อ่าแล้วก็หัวใจถวายวัด
โอ้โห
แล้วก็ถ้ามีงานก็ลิเกก็จะร้องว่าคลื่นแรกเลยขอให้รวยรวยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ขอให้รวยขอให้รวยนะฮะอ๋อโอเค
อ่าลิเกเขาจะร้องแต่เราร้องไม่เป็นหลักแล้วเราก็จ้างลิเกเขาเต้นแขก
ครับครับ ครับ หุ่นพี่ผึ้งมีหลายจุดไหมในวัดนี้
ก็มีหลายแต่หนูไม่เคยเดินไปเลยนะ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะมาตรงจุดนี้แหละ
ก็ตรงนี้เออจะตรงนี้แต่
ตรงที่ศาลาตรงนี้ตรงนี้เรียกว่าจุดศาลา
ใช่แต่ถ้าศาลาเปิดเนี่ยหนูจะเข้ามาศาลา
ครับปกติ
ตั้งแต่เริ่มแรก
ปกติศาลาเขาปิดนะนี่ช่วงนี้ก็เริ่มเปิดแล้วมันเป็นโควิดก็จะปิดศาลา
เราอยากมี ใช่เออตอนตอนนั้นก็ เออที่วัดปิดเราจะลงไปถุนที่ท่าน้ำใช่พอมาเปิดแล้วที่เรามาวันแรกเราไม่มีบ้านนะ
ที่ท่าน้ำ ครับครับ
ไปไอเป็นบ้านของพ่อแม่เรามี
อ่าแต่บ้านส่วนตัวไม่มี
เราแต่งงาน ยังไม่มีเพราะเริ่มแต่งงาน
ครับ
เราก็อยากมีบ้าน
อื
เออก็ไม่ได้เอาใหญ่ถึงขนาดนี้
ม ครับครับ
เอาพอที่เราอยู่ได้
ทุกวันนี้มีความสุขดีนะพี่
ทุกวันนี้เหรอถ้าทุกข์หนูก็จะเป็นคุยนั่งคุยกับพี่
ครับ ถ้าไม่ได้มาที่นี่ก็คุยกับพี่ผึ้งที่บ้านนั่นแหละ
ที่ที่พี่บ้านอ่า
เรารู้สึกว่าพี่ผึ้งยังอยู่กับเราตลอดเวลา
ไม่รู้ความรู้สึกเวลาหนูร้องไห้หรืออะไรนะหนูจะเห็นพี่เขาตลอด
ครับ อื
เออเวลาแต่เราก็จะไม่บอกให้ใครรู้ว่า
ม ครับ
ในบ้านว่าเราไป
เพราะเพราะว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะนะเราไปเล่าไม่ได้อะบางที
ใช่ อ่า บางทีหนูก็จะเอารูปพี่ผึ้งมาพี่หนูเป็นอย่างนี้นะหนูอะไรอย่างนี้นะ
ครับ ครับ เออบางคนก็อาจจะไม่เชื่อเหมือนที่เราเชื่อไง
เออ ใช่ใช่
เราก็เลยไม่เล่าดีกว่าเนาะ
ใช่
เออดีแล้วพี่
ก็เหมือนมีน้องชายอยู่ต่างประเทศเขาได้ก็
เมื่อกี้ที่โทรศัพท์คุยกัน
ใช่อะค่ะนั่นไหนเขาเชื่อเลยค่ะ
คือคือยังไงเหตุการณ์ช่วยเล่าให้ฟังนิด
เออเออเหตุการณ์ตอนเขาไปได้อยู่ต่างประเทศแต่ไม่ใช่น้องแท้นะเหมือนกับเราเจอกันแล้วการนับถือกันมาที่ก็ยี่สิบปีแล้ว
ครับนับถือกันยังไงครับ อ๋อครับ
เออก็เลยพาเขามาที่นี่
ครับ
แล้วเขาก็มาขอบอกพี่เขาแต่งงานไม่มีลูกขอให้เขามีลูกสักคนไว้เลี้ยงตอนแก่
โอ้
เออเออแล้วตอนที่คันว่ามาจากจากต่างประเทศเขาไปทำร้านอาหารนะนะ
ครับ
พันนี้พัดมีไอ้นี่เสร็จแล้วเขาไม่ได้ไป
ครับ
ก็เลยบอกพี่ผึ้งช่วยกันร้องเพลงนะให้เขาค้าขายดีๆเขาได้มีเงินมาให้หนูหาพี่ผึ้ง
อ
เออหนูก็เลยบือกให้จุดธูปว่าให้ร้องเพลงให้คนเข้าหาและทุกวันนี้พี่หนูได้ดีหนูได้เยอะเลยนะ
ม โอ
เออ้แต่พี่ก็ขายของเวลานั่นพี่ก็บอกพี่ผึ้งช่วยกันร้องเพลงนะชั่วโมงเดียวพอ
ครับ ครับ
เออไอ
เพราะทุกวันนี้พี่วารีคือทำการค้าขายละ
ถ้าถ้าขายแบบเล่นๆนะ
อ๋อ
เออเราก็จริงจังไม่ไหวเราหกสิบแล้วอะนะ
ครับครับหกสิบแล้วเนอะแต่ยังดูสดใสนะครับพี่
มันอยู่ มันก็ยกไม่ไหวอะไรเราก็
ครับ
เออเราก็ทำอย่าให้คนว่าเอ๊ะเราเอาเงินที่ไหนมากิน
ครับครับครับอืม
เออแต่เรามาหาพี่พึ่ง
ครับ
เราก็ได้ไอ้ใบใบอะด้วยแต่วันเนี้ย
บายบาย บายบายคือลอตเตอรี่
ใช่เขาเรียกใบใบพี่หนูเรียกใบใบ
<laughs> อ๋อเรียกบายบายนะโอเคโอเคครับ
อ่าถ้ากันเขียนนี่เราก็แค่ว่าปากกา
อ๋ออ๋อใช้ปากกาโอเคโอเค
ใช่เออนับถือสุดๆพี่
ครับ อืม
นับถือสุดๆว่าสำหรับพี่คนนี้นะ
ครับ
ที่ที่ว่าไม่รู้นะคะไปกันที่อื่นแต่หนูขอมาที่นี่
ขอมาที่นี่
ขอมาที่นี่พี่
ครับ โอเคขอบคุณพี่วารีมากๆเลยวันนี้ที่แบ่งปันขอบคุณนะครับสวัสดีครับพี่
จ้า จ้า สาธุจ้ะ
คุณผู้ชมฮะและนี่ก็เป็น บางส่วนเท่านั้นนะครับบรรยากาศของวัดทับกระดานนะครับก็ถ้ามีโอกาสก็เรียนเชิญนะฮะมาเที่ยวกันนะครับงานลำลึกถึงราชินีเพลงลูกทุ่งไทยของเรานะครับก็คือคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับสำหรับคลิปนี้ผมคุณป๊อปนะฮะและช่องไร่แตงทองมิวสิกก็ต้องขอขอบพระคุณนะฮะคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะฮะที่ติดตามคลิปตั้งแต่ต้นจนจบนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ ให้ดูบรรยากาศของวัดทับกระดานแล้วก็มาดู พิพิธภัณฑ์ดีกว่านะครับของพี่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์นะโอเคนะโอกาสหน้าเดี๋ยวผมไปทำคลิปที่ไหนยังไงก็ฝาก ติดตามด้วยแล้วกันนะสำหรับแล้วก็อย่าลืมนะฮะยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมคุณป๊อปและช่องไร่แตงทองมิวสิกด้วยนะในการกดติดตามช่องไร่แตงทองมิวสิกไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง Facebook นะฮะหรือจะเป็นทาง YouTube หรือจะเป็นทางแอปพลิเคชัน TikTok ในทุกๆช่องทางเลยแล้วกันสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ